เพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์เหรียญดิจิตอล เว็บไซต์ Bitkub สำหรับวันที่ 23 มกราคมปี 65 นะครับว่าภาพรวมของเหรียญวันนี้ต่างจากเมื่อวานมากน้อยเพียงใดนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Bitkub สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปดูนะครับ เกี่ยวกับกลุ่มBitkub มือใหม่หัดเล่นได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูทีละเหรียญกันนะครับ มาดูหนึ่งนะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ time frame ที่ time frame 1 day นะครับ ในส่วนของ time frame 1 day เป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในส่วนของ time frame 1 day นะครับภาพรวม time frame 1 day วันนี้นะครับ ลักษณะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับก็คือลักษณะมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับตามที่ผมคาดการณ์นะครับที่ time frame 1 day ของเหรียญ Bitcoin ณวันนี้นะครับเมื่อวานนะครับก็ยังมีแรง sell เยอะนะครับวันนี้มีแรงขายขึ้นมานิดนึงนะครับผมคาดการณ์ว่าแรง มีแรงซื้อขึ้นมานิดนึงนะครับผมคาดการณ์ว่าแรงซื้อนี้น่าจะไปเก็บแรงขายเมื่อวานนะครับก็คือเก็บราคา sell ของเมื่อวานนะครับผมคาดการณ์ว่านะครับ ยัง Bitkub บิตคอยยังไม่ไปต่อนะครับยังไม่ขึ้นไปต่อนะครับ ผมคาดการณ์ว่าน่าจะย่ำๆอยู่แถวนี้อยู่นะครับถ้าสมมุติว่าทะลุ ตรงที่เป็นแนวรับสำคัญบริเวณนี้นะครับหรือแนวต้านใหม่นะครับถ้าทะลุแนวรับเก่าเกิดแนวต้านใหม่บริเวณนี้นะครับคาดการณ์ว่า บิตคอยน่าจะไปต่อนะครับน่าจะ breakout ขึ้นไปต่อนะครับ น่าจะ breakout ขึ้นไปต่อณช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า ผ่านแนวตรงนี้ไปได้นะครับซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะครับ ราคาเดิมนะครับเป็นที่เป็นแนวรับสำคัญบริเวณนี้นะครับเกิดแนวต้านใหม่นะครับก็คือแนวต้านใหม่ ที่จะเกิดขึ้นณบริเวณนี้นะครับถ้ากลับดีดตัวกลับตัวขึ้นไปนะครับกลับตัวตามเทรนขึ้นไปถึงบริเวณนี้นะครับถ้าทะลุบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่เป็น uptrend ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นราคาอาจจะดีดตัวขึ้นไปนะครับก็คือมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามาชนแนวรับเก่าเกิดแนวต้านใหม่บริเวณนี้นะครับอาจจะย่ำๆแล้วก็ดีดตัวลงมาต่อนะครับแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ตามความเห็นของผมนะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin นะ วันนี้นะครับโอเคนะครับเหรียญที่2นะครับก็คือในส่วนของเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum ที่ time frame 1 day นะครับก็จะคล้ายๆกับ Bitcoin เลยนะครับ ที่ time frame 1 day นะครับณช่วงเวลานี้นะครับ ที่ time frame 1 day นะครับ นี่นะครับ อาจจะมาชนบริเวณนี้นะครับณ time frame 1 day วันนี้นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ก็คือมีแรงซื้อนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ คาดว่าแรงซื้อตัวนี้นะครับ น่าจะเก็บแรง sell เมื่อวานนะครับ ก็คือเก็บแรงขายเมื่อวานนะครับ ทำให้เกิด overbought นะครับ overbought เมื่อวานนะครับ คือมีแรง sell เยอะจนมากเกินไปนะครับทำให้เกิดแรงขายนะครับ ก็คือการกลับตัว ของแรงขายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งแรงขายยังไม่สามารถแรงซื้อนะครับขอโทษนะครับ แรงซื้อไม่สามารถชนะแรงขายเมื่อวานได้นะครับ ผมโอเคนะครับสำหรับเหรียญ Ethereum นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ในส่วนของเหรียญ Bitkub Coin เป็นเช่นไรนะครับ มาดูกันนะครับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ หากเพื่อนๆดูนะครับ จะสังเกตแนวรับแนวต้านค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แนวรับแนวต้านสำหรับเหรียญ Bitkub Coin ที่ time frame 1 day นะครับ หากเราตีเส้นนะครับ ตีเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ จะเห็นว่า แนวรับแนวต้านค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin ค่อนข้างจะ เป็นไปตามที่วิเคราะห์นะครับณ time frame 1 day วันนี้นะครับ ก็คือมีแรงซื้อ มากกว่าแรงขายเมื่อวานนะครับผมก็คือเก็บแรง sell ของเมื่อวานนะครับทำให้แรงซื้อวันนี้ดีดตัวขึ้นมาที่ 364.50 บาทนะครับโดยประมาณนะครับ คือภาพรวมในวันนี้นะครับ มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายของเมื่อวานนะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวไปต่อนะครับ มีโอกาสที่ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าทะลุ แนวต้านบริเวณนี้นะครับ แนวต้านที่เป็นแนวต้านบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของวันอื่นๆต่อกันนะครับ ว่า ทิศทางของเหรียญ KUB Coin จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับสำหรับเหรียญ KUB Coin นะครับ ต่อมานะครับเหรียญ XRP นะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ XRP นะครับเหรียญ XRP ภาพรวมใหญ่นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ ก็คือเป็น downtrend นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงนะครับ แล้วก็ประกอบกับเมื่อวานนะครับ มีแรง sell เยอะนะครับ ทำให้เกิด overbought ที่โซน ด้านล่างนะครับ แล้วก็หลังจากที่เกิด overbought ขึ้นมานะครับ ก็คือมีแรง sell เยอะนะครับ แล้วก็ณวันนี้นะครับ ก็คือมีแรงขาย มีแรงซื้อเข้ามานะครับ แต่ว่าแรงซื้อ ยังไม่สามารถชนะแรงขายของเมื่อวานนะครับสำหรับเหรียญ XRP นะครับผมโอเคนะครับ ลองมาดูในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin เป็นเช่นไรนะครับเหรียญคล้ายๆ Litecoin ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลักษณะเป็น downtrend นะครับ ก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับเมื่อวานนะครับมีแรง sell นะครับเมื่อวานมีแรง sell เยอะนะครับ วันนี้ประกอบกับวันนี้มีแรง buy นะครับ ก็คือมีแรงซื้อขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่แรงซื้อวันนี้ไม่สามารถชนะ แรง sell ของเมื่อวานได้นะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวลงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวลงต่อนะครับสำหรับเหรียญ Litecoin นะครับ โอเคนะครับเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash นะครับเหรียญ Bitcoin Cash เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ Bitcoin Cash ก็ เช่นเดียวกันนะครับณปัจจุบันนะครับที่ time frame 1 day นะครับก็ยังไม่สามารถชนะแรง sell หรือว่าแรงขายของเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ ค่อนข้างที่จะมีแรงซื้อขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่สามารถชนะแรงขายของเมื่อวานนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub เหรียญ Bitcoin Cash นะครับมีโอกาสที่จะลง ต่อไปนะครับภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นในส่วนของ downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลง เป็นส่วนใหญ่นะครับผมโอเคนะครับในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Bitcoin Cash ผ่านไปแล้วนะครับเมื่อ ดูในส่วนของเหรียญ ADA นะครับเหรียญ ADA ณปัจจุบันนะครับได้มาทดสอบแนวรับด้านล่างนะครับที่ time frame 1 day นะครับ ได้มาทดสอบแนวรับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ บริเวณนี้นะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ ก็คือไม่ผ่านแนวรับด้านล่างนะครับค่อนข้างที่จะเป็นแนวรับแข็งแรงเลยนะครับโซนนี้นะครับ โซนนี้ค่อนข้างจะเป็นแนวรับแข็งแรงเลยนะครับ ครับมีโอกาสที่จะกลับตัวที่เป็น uptrend ขึ้นไปต่อนะครับสำหรับเหรียญ ADA นะครับหลังจากที่มี แรงซื้อ แรงขายขอโทษนะครับหลังจากที่มีแรงขายเทลงมาเมื่อหลายวันก่อนนะครับ แต่วันนี้นะครับจบที่แรงซื้อนะครับก็คือแรงซื้อดีดตัวขึ้นไป นะครับแต่ก็ไม่สามารถชนะแรงขายของเมื่อวานนี้ได้นะครับแต่ผมคาดการณ์ว่า น่าจะ ดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับน่าจะดีดตัวขึ้นไปต่อเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์ในวันอื่นต่อกันนะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับเหรียญ ADA นะครับ โอเคเหรียญ ADA ผ่านไปนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ ABT นะครับเหรียญ ABT เมื่อวานนี้นะครับค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับก็คือมีแรงซื้อเยอะนะครับแต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าจะ เกือบจะจบด้วยแรงขายนะครับหลังจากที่มีแรงซื้อเยอะนะครับเกิด overbought นะครับ ขอโทษนะครับเกิดแรง oversold นะครับก็คือมีแรงซื้อเยอะจนเกินไปนะครับทำให้แรงขายทุบลงมานะครับเกิดการ rejection ของราคานะครับ ทุบลงมานะครับณ time frame 1 day นะครับณ time frame 1 day ของเมื่อวานนะครับณ time frame 1 day นะครับ ค่อนข้างที่จะ ทุบราคาลงมานะครับที่กรอบตรงนี้นะครับเกิด reject ของราคาลงมานะครับ reject ลงมานะแต่วันนี้จบด้วยแท่งแดงนะครับก็คือมีแรง sell นะครับมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อสำหรับเหรียญ ADA ในวันถัดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับเหรียญ ADA ผ่านไปนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ JFIN นะครับ เหรียญ JFIN เป็นไปในทิศทางไหนครับเหรียญ JFIN วันนี้นะครับค่อนข้างที่เป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ รู้สึกว่าแรงขายจะชนะแรงซื้อชนะแรงขายของเมื่อวานนะครับมีการดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับมีโอกาสที่จะเป็น up trend นะครับก็คือ ถ้าผ่านแนวต้านบริเวณนี้ได้นะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ ผ่านแนวต้าน แนวรับเก่าแนวต้านใหม่บริเวณนี้ขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับบริเวณนี้นะครับบริเวณราคา target บริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่ uptrend ขึ้นไปต่อสำหรับเหรียญ JFIN นะครับผม โอเคนะครับเหรียญ JFIN ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญPOW นะครับเหรียญ POW เป็นเช่นไรนะครับเหรียญ POW ที่ time frame 1 day นะครับ ภาพรวมใหญ่ของเหรียญนะครับถ้าเรา ตีเส้นดูนะครับตีเส้นเทนดูนะครับค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นวิ่งขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบมีแนวรับแนวต้านถ้าเราตีเส้นเทรนขึ้นไปนะครับค่อนข้างที่มีแนวรับแนวต้าน เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับก็คือบริเวณนี้เป็นแนวรับนะครับ เกิดแนวรับแนวต้านบริเวณนี้นะครับถ้าเราตีเส้นขึ้นไปนะครับจะเห็นแนวรับแนวต้านนะครับราคาขึ้นไปทดสอบแนวรับ ด้านล่างที่เป็น uptrend นะครับแล้วก็ ขึ้นไปนะครับแนวต้านด้านบนแล้วก็ตีกลับลงมานะครับ มาทดสอบแนวรับด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อแบบนี้นะครับเป็นขั้นบันไดนะครับค่อนข้างที่เป็นเหรียญ ที่น่าจับตามองอีกเหรียญหนึ่งนะครับค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับณ เวลาปัจจุบันนะครับก็คือมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายของเมื่อวานนะครับโดยคาดการณ์ณ time frame 1 day นะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับสำหรับเหรียญPOW นะครับผมเป็นเหรียญน่าจับตามองอีกเหรียญหนึ่งนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin เป็นเช่นไรณ time frame 1 day นะครับณ time frame 1 day ณ ช่วงเวลานี้นะครับได้มาทดสอบแนวรับเก่าเกิดแนวต้านใหม่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับได้มาทดสอบแนวบริเวณนี้นะครับ ถ้าชน แนวบริเวณนี้นะครับแล้วทะลุขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวตามเทรนนะครับก็คือ มีโอกาสที่เป็น uptrend นะครับแต่ว่าถ้าชนแล้วนะครับ ดีดตัวกลับลงมานะครับมองได้2ทิศทางนะครับดีดตัวกลับลงมานะครับ อาจจะหลุด กรอบที่เป็น กรอบราคาที่เจ้าตลาดเข้าซื้อนะครับกรอบราคาที่เจ้าตลาดเข้าซื้อก็คือกรอบบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณนี้คือกรอบราคาที่เจ้าตลาดเข้าซื้อนะครับหากหลุดลงมานะครับมีโอกาสที่จะมาชน แนวด้านล่างนะครับ แนวด้านล่างคือแนวบริเวณนี้นะครับที่เป็นแนวไซด์เวย์นะครับคือแนวพักราคา บริเวณนี้นะครับ อาจจะมาชนบริเวณนี้นะครับ ถ้าหลุดกรอบบริเวณนี้ลงมานะครับอาจจะมาชน บริเวณนี้นะครับก็คือ คาดการณ์ว่าอาจจะลงมาเก็บไม้บายที่เจ้าตลาดเล่นก็ได้นะครับบริเวณนี้สำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับผมโอเคเหรียญ Dogecoin ผ่านไปนะครับต่อไปเรามาลองดูในส่วนของเหรียญเนียนะครับเหรียญเนียเป็นเช่นไรนะครับเหรียญเนียก็จะคล้ายๆกันนะครับลักษณะเป็นเหรียญที่น่าจับตามองเหรียญหนึ่งนะครับที่ time frame 1 day นะครับ ค่อนข้างที่เป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ คือลักษณะคือมีแรงซื้อนะครับ เยอะในภาพรวมนะครับ แต่ณ ราคาปัจจุบันนะครับ มีแรงซื้อ ไม่สามารถชนะแรงขายหรือว่าแรง sell ของเมื่อวานได้นะครับ แต่แท่งจบวันนี้จบด้วยแท่งเขียว อาจจะจบด้วยแท่งเขียวนะครับ แต่วันถัดไปนะครับ อาจจะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ เมื่อมาชนแนวรับเก่าบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็น target ราคาเก่าของบริเวณนี้นะครับ อาจจะมาชน ที่ราคานี้ แล้วก็ดีดตัวกลับลงมานะครับ ดีดตัวกลับลงมาก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าถ้าทะลุนะครับ ถ้าทะลุอาจจะมาชนที่ target ประมาณ ราคาประมาณนี้นะครับ ราคาช่วง target ประมาณนี้นะครับ ช่วงราคาประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญอีกน่าจับตามองอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถ วิเคราะห์ไปด้วยแล้วก็ตัดสินใจเข้าทำกำไรได้เลยนะครับ เข้าทำกำไรผมไม่ได้มาชี้นำนะครับ ในการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ เพื่อนๆเราจะต้องศึกษาความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงบริหารจัดการความเสี่ยงบริหารเงินทุนของเรานะครับ ที่จะลงในการเข้าซื้อขายในตลาดเหรียญดิจิตอลนะครับ ให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนและที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องนำเงินที่ไม่เดือดร้อนในชีวิตประจำวันของเรามาลงทุนนะครับ ก็คือเงินเย็นนั่นเองนะครับ ผมไม่ แนะนำนะครับ ถ้าเราจะเอาเงินที่เป็นเงินร้อนนะครับ ขายรถขายบ้านขายที่มาลงนะครับ ไม่แนะนำนะครับ สมควรที่จะเป็นเงินเย็นนะครับ เงินที่ไม่เดือดร้อนในชีวิตประจำวันของเรามาใช้ในการลงทุนแล้วก็สำคัญเราต้องศึกษานะครับ เราต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลนั้นๆด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ มีเสียงแทรกนะครับ เนื่องจากว่ามีลูก เข้ามาดูการถ่ายทอดสด ไลฟ์สดนะครับ อัดคลิปวิดีโอผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ เหรียญต่อมานะครับ ก็คือเหรียญ FTT นะครับ เหรียญ FTT เป็นเช่นไรนะครับ เหรียญ FTT เป็นเหรียญโบรกเกอร์ FTT นะครับ เหรียญโบรกเกอร์ FTT ครับ ก็คือลักษณะภาพรวมใหญ่ที่ time frame 1 day นะครับ ก็คือเป็น downtrend ก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เหรียญ ที่ราคาที่เป็น target ปัจจุบันก็คือมีแรงซื้อเข้ามานะครับ จบด้วยแท่งเขียวนะครับ อาจจะจบด้วยแท่งเขียวนะครับ แต่ก็ไม่สามารถชนะแรง sell ที่มีการเทขายลงมาของเมื่อวานนะครับ มีโอกาสที่จะ กลับตัวลงไปต่อนะครับ เนื่องจากว่าที่ time frame 1 day ณ วันนี้นะครับ ยังมีแรงซื้อไม่สามารถชนะแรง sell ของเมื่อวานนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเหรียญ FTX นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของเหรียญ Gate Token นะครับ เหรียญ Gate Token เป็นเช่นไรนะครับ เหรียญ Gate Token ก็ เช่นกันนะครับ เหรียญ Gate Token นะครับ ณ ปัจจุบันก็จบด้วยแท่งเขียวนะครับ อาจจะจบด้วยแท่งเขียวนะครับ แต่ก็ไม่สามารถชนะแรง sell ของเมื่อวานนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อนะครับสำหรับเหรียญ Gate นะครับ ถ้าชนะแท่ง Sell ของเมื่อวานนะครับ มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ โอเคนะครับ ภาพรวมเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลโดยสังเขปของวันนี้ประจำวันที่ 23 มกราคมปี 65สำหรับวันนี้นะครับ ของเว็บไซต์ Bitkub ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ การลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลย่อมมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ไม่ ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรเพิ่มเติม สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับ ผมได้รวบรวมลิงก์เกี่ยวกับโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการเทรด Forex การเทรดสินทรัพย์ดิจิตอลไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม